ทุกครั้งที่ตอนเราไปรับของจากร้านยี่ปั๊วหรือร้านส่งนะ เขาอาจจะเชียร์ให้เราเอาสินค้าตัวนี้ไปขายโดยเขาบอกว่า ไอ้ตัวนี้ขายดีตัวนี้ขายดีอ่ะเคยบ่อยไหมครับผมเคยบ่อยนะแล้วก็เชื่อตามแรงยุเขาครับ พอเราเอามาจริงๆแล้วนะมันไม่ได้ขายดีแบบที่เขาเชียร์เราครับคือไอ้ที่ขายดีอ่ะมันหมายถึงว่าตัวเขาเองขายให้คนอื่นได้ดีแต่มันไม่ได้หมายความว่าเราเอามาแล้วเราจะขายดีแบบเขานะครับบางทีถ้าเราไม่มีหลักเกณฑ์ในการเลือกอะเลือกที่มันรู้สึกปลอดภัยสำหรับเราดีกว่าข้อดีถ้าเราเลือกสินค้าที่มันถูกจริตกับเรานะมันขายไม่ดีหรืออะไรเงี้ยเรายังปรับตัวพลิกแพลงได้ไงแต่ถ้าเราไปขายของที่มันไม่ได้ตรงกับจริตของเราเวลาเราจะปรับตัวทีนึงเราจะตามเขาไม่ทันเลยครับเราจะไม่รู้ว่าต้องไปเริ่มตรงไหนแล้วไปต่อยังไงไอ้คำว่าจริตเนี่ยที่ผมพูดบ่อยๆอ่ะมันจะเป็นไปเองครับตามธรรมชาติของเราเราขายไปเรื่อยเดี๋ยวเราจะเริ่มรู้ทางของเราเองสินค้าเบ็ดเตล็ดหรือขายของกินเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าแนวของเรามันเป็นอย่างนี้เราก็จะไขว่คว้าหาแต่ไอ้สิ่งที่มันอยู่ใกล้ตัวของเราเนี่ยแหละครับมันจะเกิดตามสัญชาตญาณเองเนี่ย